โรงเรียนวัดตกพรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ณ หมู่ที่สอง ตำบลตกพรม อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี อักษรย่อประจำโรงเรียน วจุดต่อจุดพอจุด สีประจำโรงเรียนขาวฟ้า สีขาวหมายถึงความดีงาม ความสะอาด ความบริสุทธิ์ สีฟ้าหมายถึงความสดใส ความคิดกว้างไกล เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน เชิดชูศีลธรรม อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน ยิ้มง่ายไหว้สวยพูดเพราะ คำขวัญประจำโรงเรียน การเรียนนำหน้า กีฬาสนับสนุน เพิ่มพูนคุณธรรม คติธรรม นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี อมจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้มีความสามารถหลากหลาย และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความประพฤติดี มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนอย่างมีความสุข บริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนวัดตกพรม มุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด พัฒนาทักษะชีวิต ยึดถือคุณธรรม ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี มีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทาง โดยมีการจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และคุณลักษณะพึงประสงค์ดังนี้ หนึ่ง จัดให้มีการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นครูผู้สอนให้ตั้งคำถามชวนให้ผู้เรียนช่วยกันคิด กำหนดภาระงานจากสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ให้ผู้เรียนร่วมกันค้นหาคำตอบเป็นกลุ่ม แล้วลงมือทำงานจนสำเร็จ มีการนำเสนอความคิดเห็น และสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งทำให้ผู้เรียนมองเห็นความจริง ซาบซึ้งในคุณค่าพร้อมทั้งมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม เกิดความปรารถนาจะร่วมแก้ปัญหาและพัฒนาสร้างสรรค์สังคม สอง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรม Active Learning เป็นการจัดการเรียนรู้โดยเน้นให้นักเรียนลงมือทำ ด้วยการให้ผู้เรียนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม กระตุ้นให้นักเรียนเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ มีการคิดวิเคราะห์ และให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์มีส่วนร่วมในขั้นตอนการเรียนรู้ และกระตุ้นให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการแก้ไขปัญหา ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักวางแผน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ สามารถประเมินผลการปฏิบัติงานของตนเองและนำไปปรับปรุง ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนรู้ความต้องการรู้จุดเด่นจุดด้อยของตนเอง สามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งใกล้ตัว และเลือกใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ช่วยให้คิดตัดสินใจแก้ปัญหาง่ายๆของตนเองได้ แสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ที่สำคัญ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สาม จัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ การจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนาพระมหากษัตริย์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน วัดตกพรมเกม กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัส การนำนักเรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทุกระดับชั้น กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ประเพณีวัฒนธรรมและธรรมศึกษา ตลอดจนส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการประกวด แข่งขันทักษะด้านต่างๆอย่างหลากหลาย ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม ส่งเสริมให้ผู้เรียนทำงานเป็นกลุ่ม มีการแต่งตั้งคณะทำงาน ประชุมนักเรียนเพื่อเขียนโครงการและดำเนินกิจกรรมตามที่วางแผนไว้ พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติงานให้ผู้อื่นทราบ สี่ ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกในกิจวัตรประจำวัน เพราะการศึกษาอยู่ในกิจกรรมทุกอย่างของชีวิต เพื่อให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ด้วยดี ครูสร้างระบบวิถีชีวิตที่ดีงาม ทำให้ชีวิตเป็นการศึกษา เริ่มจากการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่กิจกรรมหน้าแถวตอนเช้า การเคารพธงชาติ การร้องเพลงชาติ การสวดมนต์เจริญสติ การเรียน การให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ การปฏิบัติตามข้อตกลงระเบียบข้อบังคับของโรงเรียน จากความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา และความตั้งใจเสียสละของคณะครูบุคลากรและนักเรียน การบริหารสถานศึกษาของคณะผู้บริหาร และความร่วมมือร่วมใจของคณะครูและบุคลากรทุกท่าน ทำให้สถานศึกษามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองและชุมชน ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน ชุมชนจึงส่งบุตรหลานมาศึกษาในโรงเรียนวัดตกพรมด้วยความไว้วางใจด้วยดีตลอดมา โรงเรียนวัดตกพรม นำโดยคณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรในสถานศึกษาทุกท่าน จะยึดมั่นในอุดมการณ์ จรรยาบรรณของความเป็นครู พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเทเสียสละ และมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป